ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Legend of Runeterra นะครับ วันนี้อยู่กับผมมีน กับช่อง What do you Meen นะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าเกมการ์ดทั่วไปนั้นจะต้องเปย์เพื่อที่ได้การ์ดโหดๆมาเล่นนะครับ เราลองมาดูเกมของ Riot เกมนี้กันนะครับ โดยเกมนี้จะแบ่งการ์ดทั้งหมดเป็นสี่แบบนะครับ โดยแบบแรกก็จะเป็นการ์ด Common แบบที่สองเป็นการ์ด Rare แบบที่สามเป็นการ์ด Epic และสุดท้ายเป็นการ์ดแชมเปี้ยนนะครับ โดยเมื่อเราจะ craft การ์ดแต่ละใบเนี่ย เราต้องอาศัยสองอย่าง โดยอย่างแรกก็คือเพชรเขียวนะครับ นี้ และอีกอันก็คือ Wild Card เราต้องอาศัยสองอย่างนี้ในการ craft การ์ด เราลองมา craft การ์ดดูสมมติจะ craft การ์ดหนึ่งใบนะครับ เอาเป็นการ์ดนี้แล้วกันครับ เป็นการ์ด common ปกตินะครับ จะใช้ Wild Card แล้วก็เพชรเขียว เรา craft มันก็จะหักไป โดย Wild Card จะใช้เพชรเขียวอยู่ที่หนึ่งร้อย Rare card จะใช้เพชรเขียวที่สามร้อยนะครับ Epic card จะใช้เพชรเขียวที่พันสอง และสุดท้าย Champion card จะใช้เพชรเขียวที่สามพัน แล้วเราจะหาสองอย่างนี้มาได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกครับ เติมเงินครับ เป็นวิธีแรกที่จะได้ง่ายที่สุดนะครับ อันดับต่อมาคือได้จาก reward ต่างๆ กล่อง reward เมื่อเราสะสม อี เอ็กซ์ พี ได้ตามเลเวล เราจะได้ของรางวัลตามที่กำหนดให้นะครับ โดย อี เอ็กซ์ พี จะได้จากการที่เราเล่นจนจบเกมแต่ละตา จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาเรื่อย เมื่อมาสะสม เราจะได้ของรางวัลตามนี้ โดยเมื่อเราสะสมได้ ได้ของรางวัลตามนี้ครบแล้ว เราก็จะเลือกได้อีกครับ โดยทั้งหมดแบ่งเป็นหกทวีปนะครับ ตามเนื้อเรื่องเลยนะครับ เมื่อเราสะสมอันนี้เต็มแล้ว ให้เรามาเลือกทวีปอื่น เพื่อที่จะได้รับรางวัลของทวีปอื่นต่อไปนะครับ และอีกรางวัลหนึ่งที่เราจะได้จากเกมนี้ก็คือ กล่องรายสัปดาห์นะครับ โดยกล่องรายสัปดาห์เนี่ย เราก็ต้องสะสม อี เอ็กซ์ พี จนกว่าจะได้ตามที่กำหนด โดย อี เอ็กซ์ พี แบ่งเป็นตามจุดต่างๆนะครับ แต่นี้ผมสะสมได้จนได้เป็นกล่อง ไดมอนด์แล้วนะครับ เรามาดูของรางวัลกันดีกว่าครับ ถ้าเราสะสม อี เอ็กซ์ พี ได้เราจะได้อะไรกันบ้าง อันดับแรกก็กล่อง กล่องทองแดง เป็นแคปซูล ไวการ์ด อะไรพวกนี้นะครับ โดยหลังๆก็จะเป็นพวก แชมเปี้ยน wild card และ กล่องแพลตินัมแล้วก็กล่อง diamond นะครับ เรามาดูกันว่าของผม กล่อง golden จะได้อะไรบ้าง ถ้าการ์ดซ้ำอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเปลี่ยนให้เป็นเพชรเขียวโดยอัตโนมัติทันที นี่ครับคือกล่อง กล่อง กล่อง golden นะครับ แล้วก็กล่องประจำสัปดาห์ จะเปิดให้รับทุกวันอังคาร เมื่อเราสะสมจะเริ่มตั้งแต่กล่องทองแดง กล่องทอง กล่องแพลตินัม แล้วก็กล่องไดมอนด์นะครับ โดยสะสม อี เอ็กซ์ พี จนกว่าจะได้ตามที่กำหนด โดยของผมได้เป็นกล่องไดมอนด์สามกล่อง เรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างของผมก็จะได้กล่องไดมอนด์สามกล่อง ส่วนแชมเปี้ยนไวการ์ดเขาจะแจกมาให้เลยโดยอัตโนมัติ ต่อสัปดาห์ กล่องไดมอนด์กล่องแรกครับ ได้แล้วการ์ดมา ถือว่าคุ้มอยู่ครับ กล่องที่สอง ซ้ำหลายใบอยู่ กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ เห็นได้ว่าได้การ์ด common มาสี่ใบที่ไม่ซ้ำนะครับ แล้วการ์ด rare มาหกใบ แล้วการ์ดแชมเปี้ยนใบหนึ่ง ซึ่งหนึ่งอาทิตย์เขาจะแจกหนึ่งครั้ง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับ โดยคอนเซปต์ของ Riot Game ไม่ต้องเปย์ก็เทพได้นะครับ ถ้าเปย์ก็ต้องได้ตัวนั้นเลย เมื่อเราจะ craft ตัวไหนเราก็สามารถ craft ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอว่า ไม่จำเป็นต้องสุ่ม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะมาเล่นกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ